เลแห่งมีมนะ
ก่อน
พ่อแล้วผมได้แอบไปทำเผ่า
เออ โอเคจะมาเล่นเกมทะเลแห่งมีน
พ่อผมแอบไปทำเผ่า วี สอง ให้พ่อแล้วอะ
อ่า แล้วไปทำ
เผ่าเงือก
แล้วเกมนี้เราต้องเราต้องทำภารกิจของเราคืออะไร
คือฟาร์มเวลครับฟาร์มเวล
ฟาร์มเวลแล้วได้อะไร
ฟาร์มเวลก็จะได้ ได้ความตีแรงครับ
อ่า แล้ว
และสามารถไปหาของ damage แรงๆได้ อย่างเช่นดาบโยรุ
อ่าทำ
ประตูด
เอ้า ตายเลยนาวา นิสัย แล้วดาบพ่ออยู่ไหน
พ่อยังไม่มีดาบครับ เอ้ยพ่อพ่อก็ต้องกดไปตรงเมนูครับ แล้วพ่อคลิกไปที่ตรงนี้ นี่ไงผมให้ดาบพ่อไปแล้วนะ <laughs> นี่
ปุ๊บปั๊บ
พ่อพ่อก็ลองใช้ skill สิ บาง skill พ่อเรากดค้างดูนะ พ่อลองกดค้างเยอะๆ มันจะมี skill ให้อยู่ตรงนี้ นี่
skill เนี่ย อ๋อ เหมือน Blox Fruits เหรอ
ครับ นี่
อ่าอ่าอ่า
skill ที่สองสามารถกดค้างได้
โอเค
เหมือนดาบโยรุผมเลยพ่อ เป็นไงพ่อ เท่ไหม
ไม่เท่เลย
เท่อยู่เนาะ พ่อ ตรงนี้ผมก็ยังก็ยังไม่ค่อยแน่ใจมันคืออะไรนะ แล้วพ่อ พ่อตามผมมาครับ ตรงนี้ที่คือที่รับ quest พ่อ พ่อกดรับเพื่อนก่อน เดี๋ยวผมตีพ่อตาย
ไหน ไหนไหนรับเพื่อนเสร็จแล้วแล้วไงต่อ
แล้วพ่อก็มารับ quest ตรงนี้ครับ รับ quest ตรงนี้ พ่อ
โย่เรา quest เรา quest
พ่อเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมไปซื้อของให้พ่อก่อนเดี๋ยวผมไปซื้อของให้พ่อแป๊บหนึ่ง ผมไปซื้อ ซื้ออันนี้ทำให้มันอันนี้รับ quest ได้สองครั้งครับ
กำลังมาเหรอ
พอพ่อก็ไปอยู่ที่เดิม
นี่เหรอ เฮ้ยโดนัท โดนัท โดนัทบินได้
ผมเอง
อ้าวนาวาเหรอ
พ่อยังไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
เฮ้ย
อ่ะพ่อ เดี๋ยวพ่อมารับของนะ
อ่า หน้าตานาวาตลกมากเลยทุกคน
<laughs> เฮ้เอาก็ผมอยากเป็นอย่างเงี้ย อ่ะพ่อ
แท ง
อ่ะพ่อ พ่อเก็บด้วย พ่อพ่อเดินเข้ามาเก็บ
เก็บแล้ว แล้วไงต่อ
แล้วพ่อกด พ่อคลิกไปที่หน้าจอแล้วพ่อก็กดคำว่าใช้
ใช้ แล้วไงต่อ
แค่นี้ครับพ่อแล้วพ่อก็ไปกดที่ตัวแมวตัวนี้สองรอบ
แค่นี้ เหนียว
โอเค ครบสองรอบแล้ว
โอเคไป
แล้วพ่อก็ นี่พ่อมายืนตรงกลางครับ พ่อมายืนตรงกลางแล้วพ่อก็กด ใช้ พลังชิบะ
พลังชิบะ
skill สุดท้าย เพราะมันจะเรียกลูกน้อง นี่เป็นไงครับพ่อ
เนี่ยมาตีหมาแค่เนี้ย
แล้วพ่อใช้ skill ได้ครับ
ไม่แล้วสสรุปเรามาตีหมาแค่นี้เหรอ
ก็ไม่ได้ตีแค่นี้ครับพ่อมีดาบให้หาด้วย อีกหลายดาบเลย พ่อจะตายแล้วเหรอ อ่ะเดี๋ยวผมช่วยก็แล้วกัน
เนี่ยเรามาตีหมาแค่นี้เหรอ
พ่อพ่อตีอีกพ่อตีอีก พ่อพ่อพ่อมันไล่ตีพ่ออยู่ พ่อใช้พ่อพ่อใช้ skill หมาสิ
skill หมาพูด
skill ไหนก็ได้ครับ อุ้ยยังเท่
ไม่รู้แหละใช้ skill มั่วแล้วครับทุกคนอ้าวตาย
เอ้ยเอ้ยฟันฟันฟัน ฟัน <laughs> พ่อโดนแมวค่ะอ่ะงั้นผมให้โมจิพ่อก็แล้วกัน พ่อเอาผลโมจิไหม
โอ้บิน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 โอ้โหโอ้ไม่เอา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 
พ่อพ่อพ่อหยุดก่อนพ่อหยุดก่อน พ่อ พ่อเอาโมจิไปกิน
ว้าว
พ่อโมจิมากิน
มา ไม่ต้องกินอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็ตาย
พ่อพ่อลืมรับ quest
ไม่ต้องรับรับทำไม
รับมันจะได้เวลเยอะขึ้นมันจะได้ level up เร็วขึ้นครับ พ่อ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 หยุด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 
เหรอ
stop Freddy Fazbear
stop ก็ตายเดี๋ยวโดนมันกัดตาย
พ่อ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 อ่ะ พ่อพ่อเอาไปกินด้วย
ไหน
พ่อพ่อกด กดคลิกไปที่หน้าจอแล้วพ่อกดกิน
เออแล้วไงต่อ
แค่นี้แหละตอนนี้พวกมันก็ตีพ่อไม่เข้าแล้ว พ่อไปยืนอยู่ตรงกลางพ่อพ่อไปยืนอยู่ตรงกลาง
เพื่ออะไร
แมวตรงกลางอ่ะ
เพื่ออะไร
พ่ออย่าฟันอย่าฟัน บอกพูดจะไม่ทันขาดคำ
ทำไมไม่ต้องฟันแล้ว
<laughs> ผมผมมีแผนครับ
เฮ้ย
พ่อ พ่อพ่อเรามายืนตรงกลางใหม่ผมมีแผน
เอ้า กลายเป็นน้ำแข็งเลย
ผมมีแผน ผมมีแผนของผมครับพ่อ
แผนของนาวาคืออะไร
คือจะ ถ้าพ่อไปยืนตรงกลางแล้วพ่อใช้ skill สามมันก็จะโดนทั้งหมด พ่อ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 ต้องกดตรงนี้ด้วยครับที่เมนูพ่อไม่ต้องมาพ่อไม่ต้องกลัวมันตีพ่อไม่เข้า
อืม เอาแล้วไงต่อ
แล้วพ่อกดไปที่เอออะไรก็ไม่รู้มันอ่านว่าแล้วพ่อก็กดใช้พลังผลไม่ต้องเอาเต็ม เอาเพิ่มเพิ่มอีกสิครับพ่อ กดเพิ่ม แล้วก็ต้องเลือดด้วย
แล้วเราจะชนะเราเราจะชนะไหมเนี่ย ฮะสุดท้ายเราจะชนะไหม
ชนะได้ครับพ่อแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปหาเดี๋ยวช่วยพ่อหาดาบเดี๋ยวตอนพ่อเวลหนึ่งร้อยก่อน
ก็คือเราฟาร์มเวลไปเรื่อยๆแค่นั้นเหรอ
ครับ เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมคิดแป๊บนึงพ่อเอาไม้แขวนเสื้อไหม เอาไหมครับ
ไม่เอาไม่เอา
<laughs> จะเอามาเปี้ยพ่อ แล้วพ่อพ่อพ่อดูนี่นะพ่อดู skill ผมนะอ้าว
อืม
แล้วถ้าพ่ออยู่ตรงกลางแล้วพ่อทำอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันจะได้ทุกตัวเลย
skill นาวาคือ เออนี่ไงก็ได้ทุกตัวนี่ไง ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บเห็นไหม
สวยพ่อ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โหเป็นโดนัทเลยสุดยอด
พ่อ skill แรกมันจะดึงศัตรูเข้ามาใกล้ๆเราครับ
เอาเหรอ
พ่อไปกด กดอันนี้ด้วย quest
เอาเอาเอา เอาโดนัทจากกัน
พ่อไปกดที่ที่ quest สองรอบครับ เดี๋ยวผมไปไปฟาร์ม gem ให้พ่อก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอา gem นั้นมามาช่วยพ่อ
อะไรอีกเอาอะไรมาช่วยพ่ออีก
พ่อพ่อจะได้เวลขึ้นเร็วๆครับ เอ็กซ์ พี คูณสอง เฮ้ยใครมันเข้ามา
จุดจุดจุดเฮ้ยวิ่งหนีหมาวิ่งหนีหมา
ใครเข้ามา
ตา ยวิ่งหนีหมา โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ใครมันเข้ามา
โอ้โห
พ่อเมื่อกี้มีคนเข้ามาในเซิร์ฟผม
เหรอ
ไม่รู้ว่าใคร
อ่าไม่รู้พ่อก็ไม่รู้หรอก
แต่เป็นเพื่อนแต่เป็นเพื่อน
เอาโดนัทไปกิน เอานี่มันหิมะนี่นะพลังโมจิ
มันคือมันคือพลังโมจิครับ
พลังโมจิคือกุนจิคิดแตก เอาโดนัทไปกินติเอาไหนโดนัทไม่ทำอะไรได้เลย
จริงจริง พ่อโดนัทสามารถอันนี้ดึงศัตรูเข้ามาใกล้ๆเราได้
ไม่มีประโยชน์
มีอยู่ครับพ่อ เนี่ยถ้าถ้าพ่อเริ่มเล่นบ่อยๆเดี๋ยวพ่อจะรู้เองนะครับว่ามันสำคัญหรือไม่สำคัญ
เออโอเค
เดี๋ยวผมไปก่อนมิสเตอร์บีสแป๊บ
โดนัทมาแล้วมากินกัน
ผมจะไปฆ่าบอสมิสเตอร์บีสก่อน
ตายตายหมดแล้วอ้าวยังไม่หมดเฮ้ยทำไมมันตายยากจังไหม อย่างนี้ต้องปล่อยกุนจิลงไป ต้ม
มิสเตอร์บีสพ่อผมสู้กับมิสเตอร์บีสอยู่
โอเค
ยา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  พ่อมิสเตอร์บีเป็นผู้
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เป็นเอออันนี้อะไรนะ เป็นคนที่เป็นยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งของโลกครับ
ใช่เหรอ
ครับผู้ติดตามสามร้อยล้าน
จริงเหรอ
แต่ตอนนี้ไม่รู้แล้วว่าเท่าไหร่
จัดไป ทั่ว
เออ ร้องมิสเตอร์บีนมากไงเนี่ย พ่อมีคนร้องมิสเตอร์บีนมิสเตอร์บีนบ่อยมากผมก็เลยตบตายเลย
จิ้ว
เฮ้ยพ่อผมไปก่อนที่ฮาโลวีนก่อนนะ
เฮ้ยใครมาเอ้าเฮ้ยเป็นโดนัทได้ไงวะ เอ้าเป็นโดนัทออกมา
ก็ skill สุดท้ายจะเป็นโดนัทครับพ่อ
เอ้า อะไรนี่เป็นใครอ่ะ มาปุ๊บไปปั๊บใช่เหรอ
เอฟ ซี ผม เอฟซีผม ไม่รู้ว่าเวลเท่าไหร่เพราะผมต้องใช้หาคีสังเกตเอาเอง
โอ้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 มั่วมั่วเลยตอนนี้มั่วเลย เล็บซีนาวามาทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้ผมเพิ่งตบไป
เมียวเมียวกัดตูด เอ้าเมียวกัดตูด
<laughs> เมื่อกี้ผมเพิ่งเพิ่งตีเอฟซีผมตายไป
โอ้ยเมียวตามมาโอ้เมียวตามมาเต็มเลย
พ่อเวลเท่าไหร่แล้ว
อ้าวตายเฉยเลยอะไรวะงง
พ่อพ่อสู้กับตัวไหนเนี่ย
งงเป็นไก่ตาแตกไปสู้อีกเวทีนึง บิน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 
พ่อพ่อไปสู้เวทีที่ผมบอกให้พ่อไปสู้สิครับ
โอ้โหโอ้โหบินสูงมากโอ้โหโอ้โห
เพราะว่า พ่อต้องเวลเยอะกว่ามันให้ได้
ล่วงตกเออ เกือบตาย
เกมยังไม่ถึง
ไปครับ พลังมุจิมาต่อมาต่อปูดโดนัทตายตัวหนึ่ง ปูดโอ้โหจมโคลน
อุ้ยได้ละ
อันดับสามมาติโอ้โห เลเวลสี่มาติโอ้ โอ้โหเลเวลห้าอ้าว
พ่อผมได้ summon บอสมาแล้ว
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ จัดไปเลเวลหนึ่ง
ผมจะฆ่าบอสเอง
ตามด้วยเลเวลสอง ตามด้วยเลเวลสาม
โอ้ยโอ้ยเอ้ยปิ้วเหรอปิ้วเหรอปิ้วเก่งมากนะใช่ไหม
ตามด้วยเลเวลสี่
อย่าเอาเอาเค้กมานะ
เอาตายเรียบตายเรียบ
คัพเค้กบู
มาพ่อเอมา
มโอ้ยว่าแล้วพ่อเมื่อกี้ผมเจอคัพเค้ก
เลเวลหนึ่ง นาวาไปอยู่โลกไหนเนี่ยนาวา
ผมก็อยู่โลกหนึ่งเนี่ยแหละครับพ่อเพราะว่ามันมีแต่โลกเดียวแต่ผมอยู่อีกที่หนึ่งผมฆ่าบอสอยู่
โอ้จมโคลน เหรอ
เพราะว่าผมจะได้เอาอันนี้ไปช่วยพ่อครับ เอาเงินคูณสอง
เฮ้ยดาว เฮ้ยดาว ดาวอยู่นั่น ตามหาดาว
อ่า
เอ้า
อย่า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 
เฮ้ยทำไมเราจับดาวไม่ได้อะ เดี๋ยวเขาบอกว่าดาวมีไว้เบิ่ง
อ๋อพ่อนั้นคือผมดาวมันคือที่เอาไว้นี่
โอ้ไปแล้ว
พ่อพ่ออย่ามา
ว้าว ว้าวไม่ต้องห่วงเราไปได้หมด
เกาะนี้มีตัวเลเวลหนึ่งพันนะพ่อ
เอ้ยจมน้ำช่วยด้วย
พ่อพ่อไม่เป็นไรพ่อเป็นเผ่ามนุษย์เงือก
เอาเหรอ
ครับ
เป็นนางเงือกโอ้สุดยอดทุกคนว่ายน้ำได้
เอ้ยได้นัดเกตแมนพ่อ
เอาบินเอาว่ายน้ำโอ้พูดผิดบินเอาว่ายน้ำเราไปหาดาว ดาวมีไว้เบิ่ง กระโดด
หืม
กระโดดตึงดึงโอ้โหชาตินี้มันจะถึงไหมเนี่ย
<laughs> พ่อน่าจะไม่ถึงหรอกั
อันนี้คืออะไรอ นนี้คือลูกเล่นอะไร โอ้โหจะถึงแล้วเอ้ยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
โอ้โห
ว้าวเราเปลี่ยนโลกแล้ว
สงสัยพ่อ
ให้นาวาไปยังไงนาวาบินไปเหรอ
เฮ้ยใช้ประตูวาร์ป
เอ้าแล้วไม่บอกให้พ่อใช้ประตูครับ
พ่อยังไม่มี
อ้าวเหรอนี่โดนัทเอ้า
แล้วพ่อจะมาทำไม
ได้โดนัทโดนัทกลิ้งไปแล้ว
แล้วพ่อจะมาทำเพื่อ
อ้าวมาเที่ยวไง
พ่อพ่อลองตีดิ พ่อลองตีพวกนี้ดิ
จัดไป ตีมัน เออเอา
<laughs> โดน โดนหนึ่งหมัดตายเลย
ใครตาย
พ่อตาย
อ้าวทำไมพ่อตายง่ายจังเลยอ่ะ
บอกแล้วว่ามันเวลหนึ่งพัน
เอา
<laughs> ไม่ฟังบอกแล้วไม่ฟัง
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
<laughs>
นี่ฉันมาทำอะไร
อ่ะแม่เดี๋ยวผมพาพ่อกลับ
โอ้ยฉันมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
พ่อพ่ออยู่เฉยๆเดี๋ยวผมพาพ่อกลับ
ว้า ดาว ดาวดาวยี่ต้องทะลุกำแพงเอาดาว
<laughs>
ตบอ่ะเออทะลุไม่ได้
มาแล้วจ้า
เฮ้ยไม่ได้อย่างนี้เราต้องปีนกำแพงตึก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 นี่เป็นไง
<laughs>
อ่าคิดจะ
พ่อพ่อพ่อหาดาวดิ
นึกว่าจะแน่โอ้โหโอ้ โหปีนต้นไม้ปีนต้นไม้ได้ด้วย
พ่อพ่อหาดาวให้เจอก่อน
เออแต่พ่อเดี๋ยวพ่อจะปีนต้นไม้ไปอยู่บนยอดนะดูนะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
<laughs>
โอ้ยล่วง โอ้ยเกือบตาย
พ่อพ่ออยู่เฉยๆหน่อย
ตุ๊ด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 
<laughs>
เฮ้ยมันอยู่บนต้นไม้ไม่ได้อ่ะเฮ้ยใครขึ้นต้นไม้วะ
พ่อพ่ออยู่เฉยๆ
เฮ้ยไอตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้ยนาวาพาพ่อมาไหนเนี่ยโอ้ผ่านทะลุมิติมาเจอเนี่ยฮ้าว
มานี่
อันนี้คือวงระบำนี่หว่าฮ้าวมีแดนเซอร์ด้วยว้าว โอ้โคโยตี้โอ้โหสุดยอด
โอ้
นั่นไงมีโคโยตี้ด้วย
พ่อเดี๋ยวผมสุ่มผลให้พ่อ
ฮัลโหล นี่โอ้โหโคโยตี้คนไหนสวยดี คนไหนสวยไม่มีสักคนเลยไม่มีแต่ผู้ชายเพื่อไปเต้นทัศกระเบืออะไรเนี่ยฮะ
<laughs> เพราะเพราะว่าส่วนใหญ่ผู้ชายเล่นเกมนี้ครับพ่อ
แล้วเพื่อนจะไปเต้นทำอะไร มันเต้นเพื่ออะไรนะวะ
ไม่รู้อะดี
เฮ้ยเอ็งเต้นเพื่ออะไร
ผมก็ไม่รู้
เอ็งเต้นเพื่ออะไร
เพื่อความสุขของมนุษย์หรือเปล่า
ฮะ เฮ้ยทำอะไรของพวกเองเนี่ย
ผมก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้โหนึกว่าโคโยตี้
พ่อเอ้ยตาย <laughs>
นึกว่าโคโยตี้ เดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อ
เราไปท่องเที่ยวก่อนเราต้องสำรวจโลกแผ่นดินของเราก่อนว่ามันมีอะไรที่น่าดูหรือไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปเท่าไหร่ละพ่อไปฟาร์มอีกแป๊บเดียว
โอ้ยมันน่าเบื่อการฟาร์มแมวตีแมวน่าเบื่อมากเลย
ตีแมวคือคือเหมือนแมวมันดื้อไง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหมือนมีนกอยู่บนต้นไม้นะวะเนี่ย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 บ้านใครบ้านใคร
ไม่ใช่
นี่นี่นี่
<laughs> พ่อไม่รู้หรอก
นี่นี่นี่พวกเองต้องมาเต้นข้างบนนี้แมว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 นี่ข้างบนนี้ นี่มันต้องมาเต้นข้างหลังนี่มันมันเต้นยังไงวะ นี่ข้าอยู่สูงสุด
อย่าอย่า
นี่คือรางวัลที่หนึ่งที่ข้าได้
<laughs> พ่อพ่อมั่นใจเหรอว่าพ่ออยู่สูงสุด
ใช่แล้ว
เกาะมิสเตอร์บีท เดี๋ยวผมจะไปเกาะมิสเตอร์บีท
เตรียมตัวบินชู
เอ้ยเมื่อกี้ผมคิดที่จะไปเกาะไหนนะ
โอ้โหโคตรสูงอ่ะตอนนี้ทุกคน
อ๋อ
ตอนนี้เราน่าจะอยู่สูงแบบ
จริงด้วย มิสเตอร์บีทถูกแล้ว
นอกโลกอ่ะอ้าวตก อ่ะตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วเนี่ยเราต้องไปตีเราต้องไปฟาร์มเวทีไหน น่าจะเวทีนี้เวทีนี้เตลกาอีกเตลกาอีกเฮ้ยเฮ้ยเวทีนึงเอาเวทีข้างบนดีกว่า
เพราะเวเวทีนี้ถูกแล้ว
เอาเวทีข้างบนนี้เวทีข้างบนนี้โอ้โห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 อยู่ลงวนอ้าวลงไม่ตรงเสา
พ่อพ่ออยากมีฮาคิสังเกตไหม
ไม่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 พ่อ พ่อพ่อเกเรตอนนี้พ่อเกเร
พี่โตใจเกเรเหรอ
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือใคร
นักเก็ตแมน
นักกินแมน ทำไมเอ็มมีแต่หัว
กระดกมันร้องเพลงกระดักกระดิกพ่อ
ไหนลองข้าฟังสิ โอ้โหต้องสองล้านห้า
อันนี้คือเรียนฮาคิสังเกตพ่อ
ไม่เอาไม่เรียนแพงเกินฉันไม่มีตังค์
เรียนฮาคิสังเกตมันก็จะหลบศัตรูในการโจม
เออฉันไม่มีตังค์
พ่อพ่อมานี่ก่อน <laughs> พ่อจะไปไหนไปฟาร์มสิ
จะปีนบนเสาจะอยู่บนเสา โอ้โหเตลังกาสุดยอด
เสาธงเหรอ
เออไปฟาร์มก่อนก็ได้อะ
อุ้ยอุ้ยเกือบตาย
ไปฟาร์มไปฟาร์มฟาร์ม ฟาร์ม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 
อ่ะช่วยพ่อฟาร์ม
อย่างนี้ต้องจัด ต้องจัดอย่างนี้ต้องจัดโดนัทไปหมัดหนึ่งตามไปด้วยเค้กโบโลน่าโบสตามไปด้วยเค้กเต็มแผ่นดิน
พ่อ พ่ออ้าวพ่อพ่อไปอัปเกรดพ่อไม่ใช่พ่อไปกดรับ quest ด้วย
อ๋อลืมรับ quest รับ quest นะต้องรับ quest ก่อน เหมียวเหมียวเหมียวเจ็บไหม โอเครับ quest เสร็จแล้ว เรา
พ่อหยุดก่อนหยุดก่อนผมช่วยพ่ออยู่
ก็มา ไม่เป็นไรไม่ต้องการความช่วยเหลือ โอ้ตายเฉยเลย เขาแมวตายนะไม่ใช่พ่อตาย นี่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 
เอ้ย เบลเท่าไหร่แล้ว
โดนนัดไปกิน
แล้วพ่อพ่อก็มากดตรงนี้ด้วย นี่เพื่อเพื่อความรุนแรงของพ่อ
เหรอ
ของผล
เรามันเป็นเด็กเด็กชอบความรุนแรงเหรอนะวะ
เด็กช่าง
ช่างมันเถอะ
<laughs> พ่อพ่อมารับ quest ด้วย
เอาก็รับไปแล้วไง
รับอีกทีพ่อเพราะว่าพอค่ามอนหมดหมดแล้วก็ต้องไปรับใหม่
เหรอ พอแล้วมั้ง
ครับ <laughs>
โอ้ยสกริวเจอสกริวเข้าไป
โอ้ยติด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 
อันนี้สีเขียวฝั่งซ้ายมือนี่คือเงินของพ่อใช่ไหม
ช่วยด้วยช่วย ใช่ครับ
แล้วต้องเอาให้เงินได้เท่าไหร่เนี่ย
เออไม่รู้ไม่แน่ใจ
ตายโอ้โดน โดนเค้กทับถมเข้าไปตาย
เอ้ยลืมเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงนะครับพ่อ
โอเคไปไหนอีกแล้ว
ผมไปอันนี้ฟาร์มเกมแป๊บหนึ่ง
อืมไม่ต้องฟาร์มแล้ว เดี๋ยวเราก็จะลาเพื่อนๆแล้ววันนี้ฟาร์มแค่นี้ก่อน
พ่อแต่ แต่มันยังมีอีกหลายอย่างที่พ่อต้องหาเลยนะครับ
เหรออีกหลายอย่างเลยใช่ไหม
ครับ
ปุ๊บปั๊บ
ฮะ ได้เอกอะไรอ่ะ
แต่ตอนเนี้ยที่รู้ๆคือพ่อรู้สึกยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วตอนนี้มองไปที่ไหนก็ไม่มีใคร
เมื่อกี้ผมได้ไข่อะไร
โย่ อันนี้คือเวทีอะไรอ่ะทำไมเหมือนแดนนรกเลย แล้วคืนนี้คืออะไร คลิกเหรอคลิกคืออะไรอ่ะอ๋อให้เราคลิก อ๋อเราต้องเดินบนนี้มันจะได้ไม่ร้อนอันนี้คือ น่าจะเป็นเวทีไฟนะเวทีไฟ เนี่ยเนี่ยพอเราเดินอุ้ยเราเราเราเสียเลือดเหรอถ้าเราลงสู่ข้างล่างเนี่ย
ครับเพราะว่ามันคือลาวาบอก
เออเฮ้ยมันหายไหมเนี่ย
พ่อตรงนี้มันเอาไว้สำหรับ
อ๋อนี่ไงเลือดพ่อลดโอ้โหไม่ดูเลยเกือบตายแล้วตะกี้
พ่อ
เดินจิ้วจิ้วจิ้วสบาย
พ่อพ่อรู้ไหมครับว่าตรงนี้เอาไว้หาดาบด้วย
ไม่รู้เลย ไม่รู้เลยไม่รู้อะไรเลย
พ่อพ่อลองไปรับ quest สิครับ
เออแต่พ่อ
แล้วแต่พ่อต้องคลิกคลิกไปที่
เออ
ที่ตัวแมวหนึ่งพันนะ
ไม่รู้แต่กี้เราไม่รู้เราไปเดินเล่นในลาวาเราเกือบตายทุกคน เกือบเสียหมาเลย
<laughs> พ่อเกือบตุยแล้ว
เออ รับ quest รับ quest รับ
เกือบตายซะแล้ว
quest
แต่ที่รู้คือ
เงี้ยวเงี้ยว
เงี้ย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  ให้ช่วยไหม พ่อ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 รับ quest แล้วพ่อก็มาตีพวกนี้ดิ
พ่อจะเป็นโดนัทโอ้ชนไปอ๋อ
โอ้โห
เอาทำไมไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรพ่อแต่มันปีนได้
โอ้ยเสียงมอไซค์ด้วย เสียงมอไซค์เองซิ่งอ่ะ
<laughs>
โอ้โหมอไซค์แบบรุ่นเก่าด้วยนะ
รุ่นสองพันยี่สิบสี่
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหชนมั่วเว้ย
มอไซค์รุ่นสองพันยี่สิบสี่
เฮ้ยเอ็งกะจะปั่นมั่วตัวเลยเหรอ โอ้โหวิ่งในน้ำนี่ด้วยสุดยอด
พ่อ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 กลับมาก่อน ผมตีมอนให้พ่อรออยู่
โอ้โหซิ่ง ซิ่งอย่างนี้ซิ่งโอ้โหเราเที่ยวแล้ว
พ่อพ่อไปหาดาวสิ
ดาวดาวอยู่ไหน
พ่อก็มอง
ดาวมีไว้เบิ่ง
หันหันไปเรื่อยๆ
อ๋อเจอดาวแล้วโอ้โหแหมแหม
โอ้ย
อย่างซิ่งครับอย่างซิ่ง
ยังตลกไม่หยุดเลย
อย่างซิ่ง
โคตรตลกอ่ะ
อย่างซิ่ง อย่างซิ่งโอ้โหอย่างซิ่งโอ้โหขึ้น
พ่อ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 เลยดาวแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
พ่อพ่อพ่อดูดาวก่อนดาวอยู่ไหน
โอ้ ไหน อ้าวตายเฉยเลย ยังไม่ตาย เอาดาวอยู่นี่ ใช้ต่อให้สนุกดีเฮ้ย แหม
พ่อไปหาดาวด้วย
ดาวอยู่ไหน
พ่อพ่อตีมอนด้วย
ไหนมอนอยู่ไหน โอ้ยจอดก่อนนี่เหรอ
อืมตีมอนด้วยอุตส่าห์ตีไว้ตั้งนาน
เด้ตายเรียบ
อ่ะแล้วพ่อก็จัดการโอเคยังพูดพ่ออีกตัวหนึ่ง
ตายเรียบ
พ่ออีกตัวหนึ่ง
ไหน นี่แต่เดี๋ยวตายหมดแล้ว
เฮ้ยพ่อเวลห้าสิบแล้วตามผมมาเลย
ไปไหนอีก
นี่มาฟาร์มเวลตรงนี้ครับนี่เราต้องมาฟาร์มเวลตรงนี้
ไปครับ ไปไหนแล้ววะ
<laughs>
ไอ้มอไซค์ไอ้มอไซค์โดนัทนี่ยังไงของมันเนี่ย
พ่อ พ่อพ่อมารับ quest ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่ง ผมไปอันนี้
เหมียวเหมียว โอเคตีไป
ผมไปฟาร์ม
ไป
gem ให้พ่อก่อน
ไปโอ้โห โอ้เจอบ้องหูเข้าไป
เออฟาร์มที่ไหนดี
เออ
ก่อนนี้ก็แล้วกัน ไม่ไม่ใช่ดิ
ตายเรียบตายเรียบเวลห้าสองแล้วเวลห้าสองแล้ว เฮ้ยแต่พ่อกำลังจะตายเว้ยออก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 ก่อนเฮ้ยเลือดจะหมดตัวเอ้าตามมาถูกจะได้อีก
เออ
เฮ้ย
<laughs>
เยักยักเฮ้ย นี่มามอไซค์ข้ามา
อืม
มือเอาโอ้ย โอ้ เออโอ้โหเสียงมอไซค์โคตรห้าวอ่ะโอ้โห
<laughs>
โอ้โหอย่างซิ่งอ่ะ แน่จริงพวกเองตามเข้ามา
มาบอสแน่จริงเองก็มาฆ่าฉันให้ได้ดิ
โหดโอ้ดอย่างโหดพูดตรงๆเลยอย่างโหด
แกฆ่าฉันให้ได้ดิ
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ยอมหยุดนะวะ
มันไม่ได้หยุดยะมันไม่ได้หยุดง่ายพ่อ
อ๋อมันหยุดละโอเค เรามาถึงไหนแล้วเนี่ย
มันอยู่ที่ว่าพ่อจะเบรกหรือไม่เบรก
เอ้ย ฆ่าให้เรียบ
มันอยู่ที่คนบังคับพ่อ
ฆ่าให้เรียบ เออตายเรียบโอ้ยมันตามกัดเราแล้วมันตามกัดเราแล้วมันตามกัดเราอันนี้ต้องเจอ
จริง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 
เจอพลังเค้ก
เอ้ยมาดิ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 
เจอพลังเค้ก เอ้ยเอ้ยเอ้ยมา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 
จริงจริงจริง จริงจริงจริง
ตามเข้ามาตามเข้ามา
จริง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 โอ้
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมีแป้งสีขาวโอ้ยโดนกัด
ยเจ็บเจ็บจะตายจะตายจะตาย
ต้องเจอต้องเจอเออ
พ่อตอนนี้ผมสู้กับบอสอยู่
อ๋อรู้ละรู้ละรู้ละเหรอเราสู้กับบอสอยู่เหรอ
ครับ
เฮ้ยต้องล่อมันก่อนล่อล่อมันให้มันรวมกัน เฮ้ยมันไม่มา
ฉันก็ตายแกก็ตาย
เฮ้ยมันมาแล้วตัวนึง มันมาแล้ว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 ตุยเลยอย่างนี้ต้องตุย
โอเค บอสตุยเรียบร้อย
โอ้โหโอ้โห
พ่อ พ่อ พ่อกดรับเทรดด้วยครับ มันจะมีลูกศรย้อนกลับครับ
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายออกก่อน
พ่อมันตีพ่อไม่เข้าแล้ว
ใช่เหรอ
ครับ
นี่ไง
<laughs> กระจอก ตีไม่เข้าแล้วพ่อ อ่ะพ่อกดรับเทรดด้วยครับ
โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราฟาร์มเวลแค่นี้ก่อนนะเลเวลขึ้นมาห้าสิบเจ็ดแล้วเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวเรามาฟาร์มเวลใหม่สำหรับวันนี้เราลากันไปก่อนโอเคทุกคนบ๊ายบาย